ลูกเขยมังกรบทที่ 345 บริษัทเภสัชกรรมคางเหมย ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับ เฉินเฟิงยังคงท่าทีเรียบเฉยแบบนั้น หลี่สื่อผิงเห็นแก่หน้าหวางหงอี้ เขาเองก็ด้วยนี่นา ถึงตอนนี้เขาจะไม่สามารถใช้ทรัพย์สินของตระกูลเฉินได้ แต่ยู่ฉอวนซานและธุรกิจของชางโจวพวกนั้นยังอยู่ใต้ชื่อเขา เขาสามารถเคลื่อนย้ายหรือใช้ได้ทุกเมื่อ ฐานะของเขายังคงเป็นหลายหมื่นล้านอยู่ดี ทำงานหรือไม่มีความหมายหรอ เหอะพวกชั้นต่ำเอ๋ย หลี่สื่อผิงสบถออกมา จากนั้นเขาเบนสายตาไปที่หวังซือหยวน เปลี่ยนเป็นใบหน้ายิ้มแย้ม ที่รักพวกเราไปกันเถอะไปดูว่าประธานที่มาใหม่วันนี้หน้าตาเป็นยังไง ประธานคนใหม่ หวังซือหยวนสงสัยเล็กน้อย สื่อผิงประธานคนเก่าโดนย้ายไปแล้ว ผมเพิ่งได้รับข่าวยืนยันเองประธานคนเก่าเดิมบ่ายเมื่อวานนี้ย้ายไป วันนี้จะมีประธานคนใหม่มารับช่วงบริษัท หลี่สื่อผิงบอก หวังซือหยวนพยักหน้าเบาๆในสายตาเก็บความผิดหวังไม่มิดเดิมทีประธานบริษัทเป็นผู้ชายถึงจะอายุ40กว่าแล้วแต่ก็ร่ำรวยมีฐานะราวพันล้านอยู่ หลี่สื่อผิงเทียบกับเขาแล้วห่างกันไม่เห็นฝุ่นเลย ที่จริงเป้าหมายเดิมของเธอไม่ใช่หลี่สื่อผิงแต่เป็นประธานที่อายุ40กว่านั่น แต่ตอนนี้กลับได้ยินข่าวว่าประธานคนนั้นโดนย้ายไปแล้ว หวังซือหยวนแอบถอนหายใจตอนนี้เธอได้แต่ฝากความหวังไว้ที่ประธานคนใหม่แล้วล่ะ ถ้าประธานคนใหม่ยังไม่ได้อย่างใจเธอ เธอคงได้แต่แต่งงานกับหลี่สื่อผิงแล้วล่ะ ไปสิยืนบื้อไรอยู่ล่ะ เห็นเฉินเฟิงยืนนิ่งอยู่กับที่หลี่สื่อผิงก็ของขึ้น เฉินเฟิงขมวดคิ้ว ผมเรียกรถไปเอง แกจะเรียกรถไปเอง หลี่สื่อผิงเริ่มรำคาญ แกรู้สถานที่หรอ ถ้าหาไม่เจอต้องให้ฉันมารับแกอีกไปกับพวกเราเร็ว พูดจบหลี่สื่อผิงไม่รอเฉินเฟิงพูดอะไร โอบเอวหวังซือหยวนเดินไปที่ประตูบ้านหวาง เฉินเฟิงเดินตามทั้งคู่ไปด้วยสีหน้าเย็นชา รถของหลี่สื่อผิงเป็นรถร่วมสมัยสีขาว พอทั้งสองมาถึงรถคนหนึ่งขึ้นที่นั่งคนขับอีกคนขึ้นที่นั่งข้างคนขับไม่คิดจะเรียกเฉินเฟิงเลยสักนิด เฉินเฟิงเดินไปนั่งด้านหลังด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ พอขึ้นมานั่งด้านหลังถึงพบว่าในรถร่วมสมัยของหลี่สื่อผิงยังทำเพดานดาวสีฟ้าไว้อีก ไอ้บ้านนอกไม่เคยได้นั่งรถดีขนาดนี้ละสิ หลี่สื่อผิงเย้ยมุมปากมองเฉินเฟิงอย่างเยาะหยัน ความรู้สึกที่ได้เยาะหยันผู้ชายอีกคนต่อหน้าสาวของตัวเองนี่มันสะใจจริงๆ ก็ไม่เคยนะ เฉินเฟิงยิ้มบางๆในอินเทอร์เน็ตมีคำพูดหนึ่งกล่าวไว้มีเหตุผลมาก วิธีสนทนากับคนโง่ที่ดีที่สุดคือเขาพูดอะไรมาคุณก็เอออตามเขาไป อย่าไปเถียงด้วยเด็ดขาดเพราะถ้าคุณเถียงเขาคุณเองก็จะโง่ไปด้วย งั้นยังไม่ขอบคุณฉันอีกฉันอุตส่าห์ให้โอกาสแกได้นั่งรถหรูเชียวนะ ถึงแกจะได้นั่งแค่10 กว่านาทีก็ตาม หลี่สื่อผิงยิ้มมุมปากอย่างสะใจ ขอบคุณ เฉินเฟิงพูดยิ้มยิ้ม สื่อผิงคุณพูดเหลวไหลอะไรกับเจ้าหนอนเน่านี่นะ รีบออกรถเถอะต้องมานั่งรถคันเดียวกับเขาฉันใกล้จะอาเจียนเต็มทีแล้ว หวังซือหยวนพูดอย่างไม่ปิดกั้นความขยะแขยงสักนิด ฮ่าฮ่าฮ่าที่รักขอโทษด้วยนะผมลืมนึกถึงความรู้สึกของคุณไปเลย จะออกรถเดี๋ยวนี้แล้วครับ หลี่สื่อผิงหัวเราะฮ่าฮ่าก่อนเหยียบคันเร่งออกรถ บริษัทคางเหมยกรุ๊ปอยู่ในเขตผู่เจียงใหม่ ไม่ไกลจากบ้านหวังนักใช้เวลาไม่ถึง15 นาทีหลี่สื่อผิงก็ขับรถเข้ามาจอดที่หน้าประตูบริษัท ที่หน้าประตูบริษัทเฉินเฟิงถึงพบกว่าบริษัทคางเหมยกรุ๊ปเป็นบริษัทผลิตยาแห่งหนึ่ง ดูจากพื้นที่บริษัทแล้วถือว่าไม่เล็กเลยอย่างน้อยต้องมีเงินทุนไม่ต่ำกว่าหมื่นล้าน พอเอารถเข้าจอดที่ที่จอดรถหลีสื่อผิงลงจากรถมาและเดินอ้อมไปเปิดประตูให้หวังซือหยวนลงจากรถอย่างสุภาพบุรุษ หวังซือหยวนนวยนาดลงจากรถเธอเกาะแขนหลี่สื่อผิงไว้ ทั้งคู่เดินคลอเคลียมาที่ตึกบริษัท เฉินเฟิงเว้นระยะห่างกับทั้งคู่ไว้หน่อย และเดินตามมาด้วยสีหน้าสงบนิ่ง พอถึงบริษัทหลี่สื่อผิงกับผู้ชายวันกลางคนที่ดูเป็นระดับหัวหน้าคุยกันนิดหน่อย และชี้มาที่เฉินเฟิงผู้ชายคนนั้นมองเฉินเฟิงพลางพยักหน้า แต่กลับไม่ปิดบังสายตาเหยียดหยามเลยสักนิด หลายนาทีผ่านไปหลี่สื่อผิงเดินมายืนหน้าเฉินเฟิงอย่างเย่อหยิ่ง เผยอปากพูดว่า เฉินเฟิงโชคนายไม่เลวเลยนะวันนี้ผู้จัดการจางเขาต้องเตรียมการต้อนรับประธานคนใหม่ เลยยกเลิกการสัมภาษณ์ที่นัดไว้ นายเข้าทำงานได้เลย โต๊ะทำงานอยู่ตรงนั้นนายไปเองละกัน หลี่สื่อผิงชี้ไปที่โต๊ะที่ดูรกรุงรังตรงมุมนั้น เฉินเฟิงไม่พูดอะไรสักคำเดินไปที่โต๊ะและเริ่มจัดของบนโต๊ะให้เข้าที่ พี่ชายมาใหม่หรอ ตอนนี้เองจู่ๆก็มีหัวหนุ่มน้อยคนหนึ่งโผล่มาเบื้องหน้าเฉินเฟิง ดูจะเป็นหนุ่มน้อยที่เพิ่งจบจากรั้วมหาวิทยาลัย สายตาที่เขามองมาที่เฉินเฟิงเต็มไปด้วยการค้นหาและแปลกใจ เฉินเฟิงมองหนุ่มน้อยคนนั้นพลางพยักหน้า คือ พี่ชายพี่เป็นอะไรกับผู้จัดการหลี่หรอ หนุ่มน้อยมองซ้ายมองขวาถามอย่างใคร่รู้ ไม่ได้เป็นอะไรกันเลย เฉินเฟิงตอบเนิบเนิบ ไม่ได้เป็นอะไรกันเลย สายตาหนุ่มน้อยดูแปลกใจเมื่อกี้เขาเห็นผู้จัดการจางพาเฉินเฟิงเข้ามานี่นา หรือเฉินเฟิงกลัวคนจะรู้ว่าตัวเองเล่นเส้น เลยไม่กล้าพูดอะไรมาก แหะแหะพี่ชายผมชื่อหลี่เล่อนะต่อไปเราเป็นเพื่อนร่วมงานกันแล้วนะ ถ้าพี่มีอะไรไม่เข้าใจถามผมได้เลย หนุ่มน้อยยิ้มพลางยื่นมือตัวเองออกมา เฉินเฟิงยิ่งพูดว่าไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับผู้จัดการหลี่ ยิ่งแปลว่าเขากับผู้จัดการหลี่ต้องเกี่ยวข้องอะไรกันแน่ เฉินเฟิง เฉินเฟิงยื่นมือออกไปจับมือกับหนุ่มน้อยที่ชื่อหลี่เล่อ หลี่เล่อคนนี้ดูเข้ากับคนง่ายพอจับมือกับเฉินเฟิงเสร็จแล้วก็เริ่มแนะนำบริษัทให้เฉินเฟิงรัวๆ เฉินเฟิงถึงรู้ว่าตัวเองก่อนหน้านี้ดูเบาบริษัทคางเหมยกรุ๊ปไป เดิมคิดว่าบริษัทคางเหมยกรุ๊ปเป็นบริษัทที่มีเงินทุนหมื่นล้านเท่านั้น แต่ไม่คิดเลยว่าบริษัทคางเหมยกรุ๊ปจะเป็น1 ใน 10 บริษัทที่ถือหางวงการยาของหวาเซี่ย ตอนหุ้นบริษัทขึ้นถึงขีดสุดคือเกือบแตะ 120,000 ล้าน บริษัทคางเหมยกรุ๊ปของจงไห่นี่เป็นบริษัทสาขาของบริษัทคางเหมยกรุ๊ป ถึงจะเป็นแค่สาขาแต่เงินทุนบริษัทก็มีราวๆ 30,000 ล้าน แค่พนักงานในบริษัทสาขาก็ปาเข้าไป 2,000 กว่าคนแล้ว พี่เฟิงพี่ไม่พบปัญหาหนึ่งหรอ หลี่เล่อมองเฉินเฟิงอย่างมีเลศใน ปัญหาอะไร เฉินเฟิงพูดโดยไม่เงยหน้า ฝากกดติดตาม กดกระดิ่ง กดถูกใจ ด้วย